อัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ ของโดรน DJI mini 3 Pro นะครับ คลิปนี้จะบ่ตัดต่อนะครับ จะปล่อยยาวๆ เลย จ๋นเสร็จนะครับ เวลาอัปเกรดเฟิร์มแวร์ของโดรน DJI นะครับ ต้องเปิดตั๋วลำตวยเนาะ แล้วก็หื้อมันจับกู้กั๋นเสร็จแล้วก็ค้นหานะครับ ค้นหาเฟิร์มแวร์ แต่วันนี้เฟิร์มแวร์มันเด้งมานะครับ ก็ขอหื้อเฟิร์มแวร์ตั๋วนี้นะครับ มันมีตั๋วโปรแกรมไลฟ์สดตวยเนาะ ถ้ามีมาก็ดีเลย อันนี้เป๋นรีโมท RC นะครับ จะมาหลังของ RC N1 นะครับ คือรีโมทตั๋วนี้นะครับ รีโมทตั๋วนี้นะครับ จะปล่อยยาวๆ นะครับ ก๋านอัปเดตจะใจ๊เวลาพอสมควรนะครับ หลายนาทีอยู่ ตอนนี้ถึงขั้นตอนก๋านอินสตอลแล้วนะครับ คลิปนี้เราจะปล่อยยาวๆ นะครับ จ๋นสำเร็จเสร็จสิ้นนะครับ ในระหว่างนี้ห้ามทำก๋านปิดเครื่องหรือว่าอะหยังสักอย่างเลยนะครับ หื้อปล่อยหื้อมันอัปเดตคนเดียวนะครับ ปิดเปิดคนเดียวนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสนำมาเยียะหื้อเปื้อนๆ ได้ฮับชมนะครับ ในก๋านอัปเดตเฟิร์มแวร์ของ DJI mini 3 Pro นะครับ โดยผ่านรีโมท RC นะครับ ช่วงจังหวะก๋านติดตั้งนี่ ควรมีพัดลมเป่าหื้อตวยนะครับ เพราะว่าอั้นเครื่องมันจะฮ้อน ใจ๊พลังงานพอสมควรนะครับ ต๋อนนี้รีโมทมันบอกว่าติดตั้งเฟิร์มแวร์คอนโทรลแล้วนะครับ ต๋อนนี้อัปเดตเป๋นตี้เรียบร้อยนะครับเปื้อนๆ แปลว่าอัปเดตจบเสร็จสิ้นนะครับ เอามาตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะครับว่า เป็นเวอร์ชันล่าสุดหรือยัง เฟิร์มแวร์เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ แจ้งมาแล้ว เป็นการอัปเดตเสร็จสิ้นครับ